พนมมือ บาริจังบาริจังบาริจังกูบาริจังบาริจังบาริจังกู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 บาริจังเอาไอ้หนู ไอ้กุมารกระเทยตามมาหรือเปล่ามาคุยกับกูดิมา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 ลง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 มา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 ไงมึงลงมาจับร่างแม่มึงนะกูบาริจัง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 กูบาริ
พ่อ พ่อ พ่อเนี่ยก็ไม่ได้ก็น่าก็ทำเรียกหนูอีกแล้วพ่อพ่อก็เรียกหนู
เฮ้ยดูดิ
ปู่ปู่จะคุยด้วย
มาคุยอ่ะกูจะดูว่ามึงมีฤทธิ์หรือยัง
คุยด้วย
มึงจะอยู่กูเปล่า
ไม่มีก็ไม่ทำอะไร
หนูหนูอยู่บนรถเนี่ยปู่เรียกหนูก่อนแล้วพ่อหนูหนูไม่มาเนี่ยปู่เรียกหนูก่อนนี่
เออกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยกูไม่ชอบกระเทย มานี่ มา
เดี๋ยวทำอะไรหนูนะหนูกลัวนะหนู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 กลัวมากมากเลยนะปู่คะ
เอาน้ำแดงเปล่าน้ำแดงเปล่า
หนูหนูไม่
เฮ้ยมึงใครข้ามไปฝั่งมึงซื้อน้ำแดงให้ขวดหนึ่งนี่ใครก็ได้แล้วมึงจะได้โชคไปขวดหนึ่งใครก็ได้ที่ซวยๆอยู่
ปู่คะปู่คะหนูไม่หนูไม่กินนะครับ
เอามึงจะแดกอะไร
หนูหนูไม่กิน
อ๋องั้นไม่ต้องซื้อแล้วไม่แดกโอเคเอาเหล้าไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ
เฮ้ยซื้อก็ได้เตยติดไว้เผื่อคนอื่นกิน
อ่าซื้อไม่เอาครับ
เอาหน่อยนะไม่เอาหรอก
ไม่ครับ
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นยังแม่มึงอะ
แม่หนูรวยแล้วครับ
ไม่รวยแล้วโอ้ย โอ้
หนูหนูไปช่วยแม่หนูขายของเรียกรถสิบล้อแต่นี่รถจะสิบล้อมันไม่จอดให้หนู
เอาเที่ยวสิบล้อไม่จอดอ่ะ
ใช่มันใหญ่ที่หนูเนี่ยทำอย่างนี้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ไม่เบรกเลย
ไม่เบรกเลยโอ้ตายแล้ว
แต่หนูอยากจะได้เยอะๆอย่างนี้เลย พลัง
พลังเยอะเลย
ใช่ใช่หนูจะเบรกรถสิบล้อ
โอ้ยเอ้ยกูได้ตายอีกรอบนึงเนี่ยสิบล้อเนี่ย
หนูหนูไม่ตายหรอกครับหนูคำว่าตายหนูไม่มี
รู้แล้วกูเล่นฮะมึงก็ซื่อจริงเลย
หนูหนูต้องต้องเบรกรถสิบล้อแบบนี้น่ะดังนี้นะดังนี้ดังนี้ดังนี้
เอออ๋อที่สามใช่ไหม
ไม่ใช่หนูเบรกรถสิบล้อ
อ๋อเบรกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวกูจะวิ่งสั่งกูไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่กล้าซื้อแล้วกูหมดแม่งรู้เป็นหมื่นแล้วกับค่าหวยเนี่ยไอ้เรื่องมาบอกทีบอกทีที่หาย
หนูไม่ได้ให้หนูเบรกรถสิบล้อ
อ๋อเบรกรถสิบล้อ
ใช่รถสิบล้อ
เอามึงมองเองแล้วกันนะโชคใครโชคมันนะอีห่า
หนูบ่อยเบรกรถสิบล้อ
เฮ้ยเขาคุยเขาเขาหวยให้ให้หวยบ่อยไหม
ถามดิงวดที่แล้วถามดิ
ได้เลยเหรอ
ถามไม่ยอมบอกนะแต่เขาได้แต่เขาเขาเขาเล่าให้ฟังตอนที่หลังจากที่ สายหน่อยแต่
ปู่นี่ นี่ปู่เนี่ยหนูรู้นะเนี่ยปู่เนี่ย
ทำไมปู่ทำไม
ถามถามพ่อแทมเนี่ยแต่แต่แต่ใจปู่เนี่ยจะมาถามแทมมีเลขอะไรหรือเปล่าอะไรใน
ชื่ออะไรชื่อแชมป์เหรอ
หนูชื่อแชมป์ครับ
น้องแชมป์ใครตั้งชื่อแชมป์ใครตั้งให้
ตั้งตั้งชื่อแชมป์ครับเพราะหนูขายของ ลูกเตี๋ยวแชมป์
ลูกเตี๋ยวแชมป์
อ๋อลูกเตี๋ยวแชมป์ก๋วยเตี๋ยวแชมป์เลยตั้งชื่อว่าแชมป์
ใช่หนูต้องเป็นผู้ชนะหนูไม่ได้เป็นผู้แพ้หนูต้องเป็นผู้ชนะ
เยอะ
แชมป์
แน่นอนจริงๆเลยเอาเอาเอามานี่เดี๋ยวกูให้บารมีหน่อยจะได้ไม่ใช่
หนูเอาเด้อนะหนูต้องเอาไปรถสิบล้อ
โอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมานี่กูกูเห็นหวยคราวที่แล้วนะเก้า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 เจ็ดเหี้ยเอ้ยกู พรนันใดนะบุญนันใดนะที่กูได้ทำมานะกูแผ่บารมีบุญนะมึงมีฤทธิ์มีเดชนะจะได้เอาเบรกสิบล้อนะอย่าหาเลยกู เออไอ้ค้าขายร่ำรวยมีเงินมีทองนะลูกกุมารทองนะ
ใส่ตัวตาย เจอ
เจริญนะ
ร้ายจริงเลย
นะเออมาเอาพรไปเอาพรไปนะไอ้แชมป์นะมาเอาพรไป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 จะอยู่กับกูเปล่า
ไม่ครับหนูไม่อยู่ครับหนูอยู่กับแม่หนูครับ
ไม่อยู่กับกูเหอะ
ไม่แล้วครับเยอะมากตาโบเบหมดเลย
เข้าใจไหม เยอะมาก โบเบ
คนเขาก็รู้ดิกูเล่นของไง
แต่เน็ตเน็ตไม่พอมั้ง
ไม่ไม่ไม่ใช่เล่นของแบบนี้ไม่ได้เรียกไม่ได้เรื่องของ
อ๋อเหรอ บริวารเยอะ
เรียกอะไรไม่รู้เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
เออ เอา
ลมลม
เดี๋ยวจะลงไอ้นี่ให้แล้วกันนะ
ลองดูอันนั้นที่มีไหม
โชคลาภนะเอาถอยไปแชมป์กลับรถไป กลับไป กลับไป ออกไป
ไม่มี ไม่มีไม่มีเน็ต เออมาพร้อม
เอาไปฝากยกหน่อย เป็นไงใครนะตอนเนี้ย ใช่ งงงงเอาอธิษฐานดีๆปรับปรับปรับแล้วกันปรับจูนปรับจูนใส่ตู้เย็นเลยแฟนใส่ตู้เย็นเลยพี่ฝากใส่ตู้เย็นหน่อย อธิษฐานดีๆนะจับไว้
เฮ้ยมีตู้เย็นละ แบนอาจารย์แน่นอน
แบน
ใจเย็นตอนนี้แรงยังดีอยู่
เออ
เออ
ค้าง
อันนี้กดสายก็ได้นะลูก เออน้ำแดงใส่ตู้เย็นไว้เลย
ใส่ใส่ตู้ใส่ตู้ใส่
ใส่ตู้เย็นเลยใส่ตู้เย็นเลย
ไม่มีที่จะใส่แล้วเอาเปิดเถอะ
น้ำก็หลบก่อนดิ
เอาน้ำออกมาก่อนนะถ้าเกิดไหนเนี่ยเอาพวกน้ำพวกนี้ออกมาก่อนแช่ไว้เอาเขียน
เราก็หลบออกมาหลบออกมานี่มันมุดตู้เย็นที่มุดพัดลม
พัดลมก็แยกๆกันหน่อยก็ได้เออมันจะได้เย็นทั่วถึง มันก็มันก็มันก็ชนกันเนี่ยมึงเริ่มพัดลมมันหน่อยไอ้เริ่มต้มมามาหาแดกหน่อย
ติดพื้นติดผนัง
เอา เตรียมไว้ถูกไม่พอพอไหมพอใช่ป่ะโอ้โห โอ้มีคนโทรเข้ามาเว้ยฮะเดี๋ยวไม่ได้รับเลย โอ้ย ปึ๊บ โอ้โหเริ่มทยอยเข้ามายังไม่เที่ยงเว้ยกูไม่ไม่ผิด
สีซีซีดีเนี่ยผมผมว่า มันใช้ได้นะ
ลงก็แยกกันหน่อยก็ได้เออมันจะได้เย็นทั่วถึง มันก็มันก็มันก็ชนกันเนี่ยมึงเริ่มพัดลมมันหน่อยเริ่มต้มมาหาแดกหน่อย
ติดพื้น
เนี่ยเสียงพัดลมแท้
เห็นไหม ตัวนี้นะ
ประทานพรนะ
ต้องอยู่แถวๆนี้นะ
ค้าขายร่ำรวยนะเออนะมีเงินมีทองเยอะๆนะ แหวนยังใส่ไม่ครบสิบนิ้วเลยขอให้มันใส่ครบสิบนิ้วแล้วกันนะ
เดี๋ยวต้องเอาตัวนั้นลงมา ตัวพ่วง
มีทองเส้นใหญ่ๆนะโอเคถูกใจไหม
ไม่เอาไว้เอาไว้ตรงนั้น
เออนะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเอาสายพ่วงลงมาเพราะมันจะไกล
ค้าขายร่ำรวย
ไกลไหม เดี๋ยวให้ให้อาจารย์เบรกก่อนเดี๋ยวเราค่อยลง
ทำไมนะเป็นไรกูออกเบรก
ปากไม่มี
อ๋อดีอยู่ใช่ไหม ค่อยๆค่อยๆดีๆนี่มึงโคดีๆมึงไม่ต้องเขินไอ้ห่า ใหญ่อย่างเงี้ย เฮ้ยมึงเอาโคดีๆหน่อยเอาเอาเอา
อืม
โกยดิ
โอ้ยนี่ใครเนี่ยเด็กไอ้เหี้ยมึงเอาบัตรให้มันหน่อยดิ
หนูโกยเงินโกยทองโกยความร่ำรวยมหาเศรษฐีร้อยพันเศรษฐีนู่น
โอ้อาโอ้โห เอาน้ำแดงไหมกูเตรียมน้ำแดงแล้ว
ไม่ไปที่รถ ไม่ได้ไม่ได้มาจากรถไม่ได้มาจากรถ
เอาว่าน้ำแดง
น้ำแดงเมื่อกี้นี่ไง
หนูต้องโกยหนูต้องโกย
อ่าอ่าแล้วแต่มึงเลยเอาให้แม่มึงเอา
แม่หนูก็เลยร่ำรวยมหาเศรษฐีแล้วหนูก็เดินทาง
ตอนแรกไม่อยากลงตอนนี้ลง
อ่ะ
เอาน้ำแดงหน่อยไหมมาแล้ว
ไม่ครับ
ไม่เอานะเออยิงไปไปไม่ต้องแดกแล้วเอา เก็บให้คนอื่นกินดีกว่า
หนูไม่ใช่กุมารจะให้หนูกินได้ยังไงหนูเป็นลูกแม่
โอ้ยลูกมันจริงๆเหรอวะ
ใช่
กุมารฮะลูก
ประมาณแต่ว่ามาแบบมาเกาะอยู่ด้วยแล้วก็
ปล่อยให้วิญญาณเด็กละผีผีเด็กมันมีเยอะไงในโลกใบนี้เพราะว่าคนทำแท้งเยอะไงถูกไหมเมื่อคนทำแท้งเยอะวิญญาณก็ล่องลอยไง
นั่นแหละ ครับนั่นแหละ น่าจะตกน้ำนะปู่
ถูกป่ะล่ะ ฮะ
เขาน่าจะตกน้ำ
เอ้าตกจมน้ำตายเหรอ
ครับถาม
ไอ้แชมป์เป็นอะไรตาย
ปู่ก็รู้ปู่จะปู่จะถามหนูทำไม
โอ้ ย้อนสอนด้วย
กูถามนี่ไอ้ห่าถ้ากูบอกมึงปั๊บเดี๋ยวคนจะหาว่ากูพูดเองเออเอง
ปู่ แต่เหมือนปู่ถามหนูเหมือนปู่ตอกย้ำชีวิตหนู
โอ
มามามา
โอ้ร้อง้
ย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาอยากรู้
เย้ย ดราม่าเอาเอามามาเขาถือว่าอยากรู้เออ
ดราม่าด้วย
อยากรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมเป็นอะไรตาย เป็นไรไม่เป็นไร
หนูเล่นน้ำหนูตกน้ำมือ
เล่นน้ำตกน้ำตายตายมานานยังสมัยไหนเนี่ยกี่ปีแล้วตายมา
นานแล้วปู่
ถึงร้อยปีไหม
ไม่ถึง
กี่ปี ห้าสิบ นับดิ
มานับก่อนมานับ
ไม่ถึง
แปดสิบ
โอ้แปดสิบปี
ไม่ใช่
แปดปี
ไม่ใช่
สามแปด
ไม่ใช่
เอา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 แปดปีเอง ว่าแล้วไอ้เหี้ยกุมารหาอะไรนะไม่มีแสดงว่าตอนมีชีวิตอยู่เป็นกระเทยไอ้เหี้ยแล้วตาย อ่าแล้วไปเล่นน้ำตายแถวไหนอะอยู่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 แถวนครสวรรค์เนี่ยเหรอ
อยู่ใกล้ๆแม่หนู
อยู่ใกล้กันแสดงว่าแถวนั้นมีคลอง
จะเป็นบ่อลูกหลังในเขา
เป็นบ่ออ๋อ
พอโรงเรียนปล่อยพอโรงเรียนปล่อยปุ๊บเด็กก็ไปเล่นน้ำมันไง
ไปเล่นน้ำกันอ๋อแสดงว่าเขาตามจากไอ้นั่นน่ะวิญญาณ
สองคน สองคนแล้วก็คนโตแล้วตายทั้งคู่แหละแต่ผู้หญิงก็ไปเกิดได้ไงแต่คนนี้ไปไม่ได้
สองคน แต่เหลือคนนี้เขาไม่ยอมไปอาจจะภูมิเปลี่ยน
คือไม่ขึ้นตอนเรียกไม่ขึ้นแล้วตอนหลังมาขึ้นแล้วก็เดินตามถนนทางนี้ก็ไปซื้อของ
อ๋อก็เลยมาตามอ๋อ
เจอเจอเขาก็วิ่งตามไปยันบ้านเลย
วิ่งตามก็อยู่ด้วย
ไปอยู่ขออยู่ด้วย
อ๋อก็เลยอยู่กันทุกวันนี้เลยแชมป์เออมันผีนี่จำไว้นะผีเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีบางอย่างมันอาจจะดีกับเราหรือเปล่าถ้าเลี้ยงเอาไว้โดยเฉพาะผีเด็กโวยวาย
ก็อยู่กันทุกวัน
อ่าเด็ก
แชมป์ โอ้โห เอาเต็มที่อะไรเลงอีกไทยไทยเอาเต็มที่เลยเอาโกยโกยเข้าไปโกยเงินเข้าไปเอาเอาเอาแชมป์เอาเออเอาเอาเอาโกยให้แม่เออเอา เอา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 
เนี่ยโกยเงินเนี่ย
เออโอ้โหเต็มเลยกูไม่ต้องลงให้เลยนะแชมป์นะมึงนะจมน้ำตายตายมาแปดปีแล้วอย่าไปเกิดยังแชมป์
หนูยังไม่ไม่ไปครับหนูรอให้แม่หนูรวยกว่านี้ อีกเยอะๆก่อนแล้วหนูก็จะไป
เออเอาเอาเอาเลี้ยงเขาดีๆนะรู้ป่ะนะเอออะไรที่เป็นโชคเป็นลาภเลย
ครับ ได้ทุกอย่างอยากได้อะไรได้ทุกอย่าง
ก็เหมือนเลี้ยงลูกอีกคนนึงอะ
ครับ
<laughs> เอาไป เอาเงินเอาทองไปแชมป์นะ ไป ไปเอาเอา รูดแหวนกูแล้วไง เออเอาเอา ไป เอ้ยนะแต่จมน้ำตายชื่อแชมป์บอกลูกลางโอเคกูรู้ไว้ละ เดิน อ้าวคิวต่อไป เอาทองไหมลืมทองเลยมั้งเนี่ยลืมลงทองให้เลยหาไหนๆก็มาแล้ว เตือนด้วยนะถ้าเกิดไม่ได้ลงทองบางทีลืมว่ะ เฮ้ยใครรอไม่ไหวกลับก่อนได้นะไม่โกรธเลยรู้ป่ะไม่โกรธ คิวยาว อ๋อไม่โกรธ ถึงจะไปแชมป์
คิวสิบสองอยู่ในนี้ไหมคะ ไม่ค่ะ คิวที่สิบสองใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เรียกค่ะ
ยังไม่ได้เรียก
จับนี้
กินข้าวยัง มีผัดพริกปลาช่อนมาอีกเลย
มาดีนะ
เออขอบคุณค่ะ
ไข่ต้มแล้วก็ไข่ไข่เจียว
พูดไวเหมือนกันนะ ไม่น่านะ ระยะ เกือบเกือบเดือนมั้งที่ได้มา พูดเร็ว
โอ้โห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 
อ๋อ
อ่าสัตว์เอ้ยฮะโชค
หนูหล่อยังปู่เนี่ย
ไม่รอยัง
รอสุดๆสวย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 
ปุ๊บ หนูจะต้องเป็นผู้ชนะ
โอ้ไปไปมือชนะเลยโอเคโอเค เออเอามาฮะ ไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้มีเมียเป็นอาจารย์แล้วกู นะธรรมดาแล้วเขาคิดไว้แล้วเขาเรียกก็ถึงเวลามันก็ต้องเป็นรู้ป่ะมันหนีหนีกรรมหนีเวรไม่พ้นเข้าใจป่ะ
น้องสาวน้องสาวกับพี่สาวเขาก็โดน
ขายของดีๆนะ มันมีของเยอะนะหยอดนะหยอดเลย
จัดตอบย้ำหนึ่ง
เก็บหยอดเลย
ลาปู่เลยนะครับ
โชคดีนะขายของดีๆเออไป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 เอา นะอย่าไปเอาเยอะเสียสุขภาพหรือเปล่าเมียเสียสุขภาพ
ปู่ครับหนูไปแล้วนะครับ
อ่าไปแล้วเออไปแล้ว
ไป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 วันนี้
บอกปู่ไปนครสวรรค์ขากลับ เดินแวะ
แวะร้านเจ๊เจี๊ยบด้วยนะครับเดี๋ยว
เจ๊เจี๊ยบนะ
ใช่ร้านแม่หนูชื่อเจ๊เจี๊ยบแชมซิ่งครับ
เออซิ่ง
แชมป์ซิ่งเจี๊ยบแชมป์
ใช่ครับเจอ
ฉันซิ่ง
ไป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 เดี๋ยวกูไปเยือน
ไปไปไปนครสวรรค์นะเจอ
นะครับ เอาคิวต่อไป
ไปทุกคนเลยนะคะไปร้านหนูหนูจะให้
เออ บอกเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยมีรถมีรถ
ทุกคนเลยค่ะ
เอาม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 าใคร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 
ไปทุกคนทุกคนนะครับ
คิวต่อไป